สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะว่า ตัวที่แอดให้ไปมาหรือหลุดนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับงวดของวันที่ 12 นะคะแอดให้เด่นที่ 5 1 2 นะคะรูดที่ 5 ไป ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ6 4 2 นะคะล่าง 2 5 เด่นที่ 2 เรามานะคะล่าง 25 ก็มาทั้ง 5 แล้วก็ 2 นะคะพี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่ 52 มา 25 นะคะมาในตัวกลับรูดที่ 5 นะคะ ในรอบพิเศษนะคะ 4 3 4 ล่าง 63 อันนี้แอดหลุดเนาะดูมาบนมาล่างตัวกลับนะคะพี่ๆจ๋ามาแบบนี้ก็ไม่รอดนะคะเหมือนในรอบปกติดู มาตัวกลับ แบบนี้ก็ไม่รอดนะคะพี่ๆจ๋าในรอบ VIP 493 ล่าง 70 แอดหลุดไปเนาะตัวเด่นที่ 1 ไม่มา รูดที่ 5 แอดเน้นไปที่ 52 มาใน 25 ในรอบเฉพาะกิจนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ มาแบบไม่พอใจเลยนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะเพราะว่าแอดก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่ๆจ๋า ทำเต็มที่แล้วนะคะไม่รู้ล่วงหน้าเหมือนกันว่าจะมาตัวไหนเนาะเดี๋ยวเราตามกันต่อของวันที่ 13 นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะชอบค่อยตามนะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจอยากจะเข้ากลุ่มเนาะสามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแอดไลน์ได้เลยนะคะ แอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเด้อว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เดือนหน้าแอดอาจจะไม่ได้ลงประมาณช่วงประมาณ27 28 29ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋า แอดไปต่างจังหวัดนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวในวันที่ 13 นี้มาตามต่อกัน ก็ขอให้มาเด้อถ้ามาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะพี่ๆจ๋า คนทำก็เครียดนะคะ คนนำไปเป็นแนวทางก็เครียดเหมือนกันนะคะมาแบบนี้ มาตัวเดิมทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ไม่ไหวนะคะ มาตามต่อกันของวันที่ 13 นะคะวันที่ 13 แอดให้เด่นไปที่ 7 2 แล้วก็ 9 นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ 7 นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 7เดี๋ยวเรามารูดที่ 7 กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะมีตัวที่ชื่นชอบก็เตรียมจดนะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตัวไหนนะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในรูดที่7นะคะอันแรกเลยก็เน้นไปที่70นะคะ71 72 76สายเบิ้ลอย่าลืมนะรอบนี้มี77ด้วยนะคะ78แล้วก็79นะคะมีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันละกันเนาะชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านเนาะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ